สวัส สวัสดีนะครับนักศึกษาครับในส่วนที่อาจารย์จะดำเนินการ สอนพวกเราต่อไปนี้นะครับเรามานะครับทำการ ทำตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ว่านั้นนะฮะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจสอบ determinacy แล้วก็ stability ของตัวโครงสร้างนะครับเขานะครับถามเรานะครับเพื่อให้เราทำการตรวจสอบนะฮะ ตัวโครงสร้างต่อไปนี้นะครับว่านะครับเป็นโครงสร้าง statically determinate นะครับหรือ statically indeterminate หรือเป็นโครงสร้างประเภท unstable นะครับจากนั้นเขาถามต่อนะครับว่า ถ้า นะฮะถ้านะฮะโครงสร้างเป็น indeterminate แล้วนะครับให้พวกเราระบุ degree of indeterminacy นะครับโดยเงื่อนไขเขาก็บอกว่าจุดรองรับ และจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะเป็นไปตามที่เขาระบุนะครับการที่เราจะตรวจสอบโครงสร้างนะครับโดยเฉพาะพวกเฟรมและเฟรมและ และ คานได้นะครับเราจะ ตรวจสอบนะฮะระหว่างสิ่งที่ นะครับ เป็นตัว unknown นะครับซึ่ง unknown ที่เรามีอยู่นะครับปกติแล้วนะครับก็จะเป็นตัว reaction นะครับที่ โครงสร้างมีนะครับไอ้หมอนี้เป็นอย่างไรเทียบกับเรื่องของสมการความสมดุลนะฮะ ที่เรามีอยู่นะฮะ equation of equilibrium นะครับสมการความสมดุลนะครับถ้าหากนะครับ ไอ้หมอนะครับ สองอันนี้เท่ากันนะครับเราจะได้ว่า โครงสร้างของเราเป็นโครงสร้าง statically determinate นะครับ ถ้าหากหากนะฮะไอ้หมอตัว unknown มากกว่าสมการความสมดุลนะครับโครงสร้างเราจะเป็น statically indeterminate นะครับแต่ถ้าหากกลับด้านนะฮะกลับด้านนะครับโครงสร้างของเรามี unknown นะครับน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าจำนวนสมการความสมดุลโครงสร้างนั้นก็จะ unstable นะครับทีนี้มีหลายกรณีนะฮะที่ที่โครงสร้าง unstable โดยมีจำนวน unknowns นะฮะกับสมการความสมดุลเท่ากันกรณีนั้นนะครับเราจะแยกนะครับออกเป็นกรณีหลักๆสองกรณีนะฮะคือเรื่องของมี มี มี แรงปฏิ กิริยานะครับ ขนานกันทุกตัวเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ มีแรงปฏิกิริยา ตัดกันนะฮะที่จุดจุดหนึ่งนะครับอันนั้นหลักการกว้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราจะเช็คว่าโครงสร้างเป็นอะไรนั้นนะครับ เราจะเช็คนะฮะทำการเปรียบเทียบนะฮะตัว unknown ซึ่งตัว unknown โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็น R นะฮะเป็น reaction ขณะที่จำนวนสมการความสมดุลมันจะมี สาม สมการความสมดุลต่อ free body diagram ถ้าหากเรามี n free body diagram นะฮะด้านนี้ก็จะกลายเป็น สาม เอ็น โอเคนะครับ ถ้าเราจะตรวจสอบโครงสร้างนะฮะเรามาที่ โครงสร้าง A เราดูนะฮะโครงสร้าง A เรานะฮะ pin ฮะตรงนี้ pin นะฮะหนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน และตรงนี้เป็น roller นะครับ ไอ้หมอนี้นะครับเราจะมี R นะครับเท่ากับ ห้า นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ไอ้หมอนี้ เราจะมี n มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น สาม คูณกับหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไอ้หมอนี้เป็น สาม นะครับ ดังนั้นโครงสร้างนี้นะฮะจึงเป็นโครงสร้าง statically นะฮะ indeterminate นะฮะ indeterminate นะครับ โดยมีนะครับ degree of freedom นะครับ indeterminate สองนะครับ ไอหมอนี้นะฮะห้าลบสามเท่ากับสอง degree นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ พวกเรานะฮะง่ายๆทำได้ไม่ยากนะครับ ถัดมานะฮะตัวอย่างที่สองนะฮะตัวอย่างที่สองกลายเป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างที่ที่ มีจุดรองรับ นะฮะแขวนโดยเคเบิลนะฮะเมื่อโครงสร้างแขวนโดยเคเบิลสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ไอ้ตัวโครงสร้างนั้นนะครับ นะครับมันก็จะนะครับโดนกระทำโดยแรงนะครับเที่ยวนี้ เคเบิลนะครับเมื่อโดนกระทำโดยแรง ใดๆก็ช่างนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถูกทำโดยแรงแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวเคเบิลจะเกิดแรง ดึงนะครับข้างในนะฮะตัวเคเบิลเพราะฉะนั้นแรงที่เป็นแรงปฏิกิริยานะฮะของรูปที่สองนะครับทั้งหมดจะขนานกัน นะครับ ถึงแม้ว่าเรามี R เท่ากับ สี่นะฮะแล้วเรามีสมการความสมดุลสาม หนึ่ง สามก็ช่าง แต่กรณีนี้ถ้าหากถ้าหากนะฮะ ไอหมอโครงสร้างนะครับมี แรงมากระทำทางด้านข้าง นะครับไอ้หมอนี้ก็จะเกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เราได้ตรงนี้กลายเป็นโครงสร้าง unstable นะครับ unstable พอหากมีแรงกระทำนะครับ โดยอะไรครับ โดยเหตุของนะครับ เรามีนะครับ reaction นะครับ ขนานกันนะฮะขนานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างข้อที่สองนะครับ ถัดมานะครับ มาดูโครงสร้างอันที่สามของเรานะโครงสร้างอันที่เราสามของเรานั้น เป็น คานซึ่งวางตัวอยู่ในแนวเอียงนะครับ ไอ้หมอนี้นะครับเป็น pin ฮะเมื่อไอ้หมอนี้เป็น pin ปุ๊บ ภายใต้แรงกระทำนะครับ ก็จะมี นะครับแรงปฏิกิริยาสองตัวนะครับ เช่นเดียวกับที่นี่นะครับ ภายใต้แรงกระทำก็มีแรงปฏิกิริยานะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น roller นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับ เราจะได้ว่าโครงสร้างของเราเนี่ย R เท่ากับสาม นะครับ และสาม คูณกับ n n เป็นหนึ่งเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นด้านซ้ายและด้านขวามันเท่ากันนะฮะโครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้าง statically นะครับ determinate นะฮะ beam นะครับ ถัดไปครับนะครับ เรามีโครงสร้างเที่ยวนี้เป็น สอง ชิ้นนะครับ โดยที่ด้านหนึ่งนะครับ มี การรองรับเป็น หมุดนะครับ อีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็เป็น หมุดเช่นกันนะฮะ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้าง สอง ชิ้นนะครับ ถ้าเรา จะหาตัว unknown นะครับ ไอหมอนี้นะครับ เป็น pin นะฮะ มี สอง ตัวนะฮะ เป็น pin มี สอง ตัวนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ไอหมอตรงนี้นะครับ เป็น hinge นะครับ พวกเราทราบว่า hinge นะฮะ คือบานพับนะฮะ hinge ก็จะทำให้ไอหมอนี้มี มีนะครับ มี unknown เพิ่มขึ้นอีก สอง ตัว ถ้าเราตัดมันนะครับ เราจะได้ว่ากรณีนี้นะครับ R ก็จะมีเป็น หก ตัวนะครับ ตัวสมการความสมดุล หนึ่ง ชิ้นมี สาม สมการ สอง ชิ้น สามคูณสอง เท่ากับ หก นะครับ เราก็จะพบว่านะครับ ไอหมอโครงสร้างนี้นะครับ มีจำนวน R เท่ากับ สาม เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง statically statically นะครับ determinate นะครับ เนื่องจากมี beam แล้วก็มีเสานะฮะ ให้หมอนี้เป็น frame นะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรามีคานนะฮะ คานนี้นะครับ มีลักษณะพิเศษคือด้านนี้นะครับ รองรับโดย Pin นะครับโทษที roller นะครับด้านนี้ roller และด้านนี้ roller แรงปฏิกิริยาทั้งหมดมาตัดกันอยู่ที่จุด O นะครับถึงแม้ว่าเราจะมี R เท่ากับสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับจำนวนสมการความสมดุล สามคูณกับหนึ่งเท่ากับสามแต่เที่ยวนี้ แรงมันไปตัด ที่จุด O นะฮะโครงสร้างที่เราได้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบ unstable นะฮะ unstable แบบไหน unstable โดยที่นะครับมี แรง ปฏิกิริยาตัดร่วมกันนะครับตัดร่วมกันนะฮะถ้าโครงสร้างนี้นะฮะมีแรงกระทำที่นี่นะฮะซึ่งห่างจากตรงนี้ดีนะฮะเราจะได้ว่านะครับ summation ของโมเมนต์รอบจุด O นั้นไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งชุดนะครับที่ นะทำให้เราดูนะครับถัดมาครับ นะครับนักศึกษาที่มีไฟล์นะครับสามารถเอา ไอ้หมอรายละเอียดพวกนี้นะครับขึ้นมา พิจารณาได้ถัดไปนะครับตามไฟล์ที่อาจารย์ส่งให้พวกเรามีอีกหนึ่งแผ่นนะครับมาดูโครงสร้างเพิ่มเติมนะฮะเที่ยวนี้นะฮะส่วนใหญ่โครงสร้างก็จะเป็นตัวอาคารนะครับ พวกเธอนะฮะ คงจำได้นะครับกรณีที่เรามีโครงสร้างเป็น คานเป็นอาคารแบบนี้นะครับเนื่องจากอาคารเนี่ยนะฮะมันมีมันมีนะครับคานเชื่อมต่อกันนะฮะการเชื่อมต่อกันตรงนี้มันจะเกิดแรงภายในขึ้นนะครับการพิจารณาไอ้ตัว อาคารนะครับ คำถามมันเหมือนเดิมนะฮะอาจารย์เลยไม่ได้กดคำถามนะฮะเราจะต้องทำการ ตัด นะฮะ อาคารนะฮะอาคารออกเป็น สองส่วน นะครับ เมื่อเราตัดอาคารนะครับออกเป็นสองส่วนแล้วนะครับเราจะเริ่มนับนะครับทั้ง ไอตัวที่เป็น แรงปฏิกิริยานะครับและแรง ภายในนะครับ พวกเราทราบดีว่าจุดรองรับตัวนี้นะฮะจุดรองรับตัวนี้ เป็น fix นะครับเพราะฉะนั้น reaction ที่เกิดที่นี่ไม่ยากฮะหนึ่งตัว นะครับสองตัว นะครับแล้วก็สามตัว ขณะที่ตรงนี้เป็น pin นะครับไอ้หมอนี้ก็จะมีหนึ่งตัว สองตัวโอเคนะครับรอยตัดแต่ละรอยตัดก็จะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวทีนี้รอยตัดใดๆก็ช่างนะถ้าเป็นกฎข้อที่สามของนิวตันมันก็จะมี action เท่ากับ reaction ไอ้หมอ แรงสีดำนี้เราไม่นับนะฮะเพราะมันมีค่าเท่ากับไอ้ตัวแรงสีน้ำเงินนะครับนะฮะโดยมีทิศทางตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นอันโนนที่ปรากฏอยู่ตามรูปนี้นะครับ R นะครับก็จะเท่ากับนะครับไอ้หมอนี้ก็จะกลายเป็นสามบวกสองนะฮะสามบวกสองบวกสามที่นี่แล้วก็บวกสามนะฮะเราจะได้ R ทั้งหมดนะครับเป็นสิบเอ็ดตัวนะครับทีนี้ N นะฮะ N นะครับเรามี free body diagram ตัดตรงนี้กลายเป็นสามนะฮะคูณกับอะไรคูณกับจำนวน N ตรงนี้เป็นสองชิ้นนะครับเราก็จะได้ว่าตรงนี้เท่ากับหกนะครับถ้าเกิดดูลักษณะนี้แล้วนะครับพวกเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างนี้นะฮะแน่นอนนะครับเป็นโครงสร้างซึ่ง stable นะครับนะครับ stable แน่นอนนะฮะและด้วยที่มันมีมีจำนวนนะครับ R นะครับมากกว่า สาม เอ็น นะครับก็เป็นโครงสร้างประเภท statically นะครับ indeterminate นะครับ frame นะครับ frame นะครับซึ่งมี degree เอาเต็มนะฮะ degree of indeterminacy เท่ากับ สิบเอ็ดลบหกนะฮะก็เหลือห้านะครับทีนี้เขียนแบบนี้นะบางคนอาจจะไม่ชอบมันยาวไปนะฮะไอหมอนี้อาจจะเขียนในรูปสั้นว่าไอหมอนี้เป็น indeterminate นะฮะ indeterminate นะครับ to นะครับ five degree ถ้าเขียนแบบนี้ได้นะฮะสั้นดีนะฮะความหมายมันก็จะไปในทางเดียวกันนะครับอ่ะนะครับกลับมานะฮะรูปที่สองนะฮะถ้าเราผ่าโครงสร้างนะฮะผ่าโครงสร้างนะครับแบบเดิมฮะนะครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับเราจะพบว่านะครับโครงสร้างเนี้ยนะครับมีจุดรองรับเป็น fix ที่นี่พันสามอันโนนอาจารย์ขอเขียนให้มันสั้นนะฮะนี่สามตรงนี้เป็น pin อันนี้มันสองตรงนี้เป็น pin สองนะครับจากนั้นเมื่อเธอตัดนะฮะไอ้หมอนี้ก็จะกลายเป็นสาม สาม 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 สามแล้วก็สามนะครับเพราะฉะนั้นจำนวน R นะครับที่เรามีอยู่กรณีนี้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นฐานรากนะฮะเราจะได้ว่าสองบวกสามบวกสองนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นตัดภายในนะครับเราจะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะเอาสามคูณกับแปดนะครับแปด สามตรงนี้ก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ไอ้หมอนี้นะฮะรวมแล้วก็กลายเป็น เจ็ด นะครับเบ็ดเสร็จ R ของเรานะฮะก็จะได้มีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ด นะฮะสามสิบเอ็ด ตัวนะฮะค่อนข้างเยอะเชียวละนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดมาคือ แล้วเรามีแล้วเรามี สาม เอ็น นะฮะ สาม เอ็น เมื่อเราตัดแบบนี้นะครับ เราจะได้ว่าไอ้หมอนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สาม คูณ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้หมอนี้เป็น เก้า นะครับ โครงสร้างของเรากรณีนี้ stable แน่นอนนะครับ stable แน่นอน และเป็นโครงสร้าง statically นะครับ statically indeterminate นะครับ frame นะฮะ frame นะครับ frame นะครับ แล้วก็มี degree นะครับ of indeterminacy เท่ากับนะฮะเที่ยวนี้เอา สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วไปลบกับ เก้า นะครับ ไอ้หมอนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง โอเคนะครับ อันนั้นก็คือจำนวน degree of indeterminacy ที่เรามีสำหรับ frame นะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ เรายังมีโครงสร้างที่น่าสนใจอีกนะฮะ อีกสัก สาม frame นะครับ โครงสร้างหนึ่งนะครับ เรามีเป็น frame นะครับ มีล็อกเกอร์อยู่ที่นี่ มี pin อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ตรงนี้ได้เป็น หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ และเนื่องจากตรงนี้นะฮะเป็น pin นะครับ เราสามารถที่จะตัดแยก pin ตรงนี้ออกได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอันโนนอีก สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วนะครับ ไอ้หมอ frame ตัวนี้จะมี R เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ เราจะแยกโครงสร้างเนื่องจากเป็น pin นะฮะ เราแยกโครงสร้างไอ้หมอนี้นะครับ กับไอ้หมอนี้ออกมานะครับ เป็น free body diagram สอง free body diagram นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า สาม นะฮะคูณกับ n นะฮะคือ สอง เท่ากับ หก นะครับ ที่เนื่องจาก r มันน้อยกว่า สาม n นะฮะนะครับ เราก็จะได้ว่าโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้าง unstable นะครับ โดยที่มีจำนวน r น้อยกว่า สาม n อ่ะนะครับ ถัดไปครับนะครับ เรามาดูคานนะฮะคานนะฮะคานที่ปรากฏตามรูปนะฮะคานนี้มีจุดรองรับตรงนี้เป็น roller ตรงนี้เป็น roller ตรงนี้เป็น fix นะฮะเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ตรงนี้เป็น หนึ่งนะฮะตรงนี้เป็น หนึ่ง fix ครับ สอง แล้วก็ สาม นะครับ อันนี้คือตัวที่เป็น reaction ทีนี้เรามี pin ที่นี่เหมือนเดิมนะฮะ pin ที่นี่ pin จะถูกทำการตัดนะฮะ เพื่อที่จะแยกในการเขียน free body diagram นะครับทำให้เราสามารถเขียน free body diagram ของโครงสร้างได้ง่ายขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เราจะตัดคานตรงนี้ออกเป็นทั้งสิ้น สาม ชิ้นนะครับ อันโนนที่เกิดขึ้นที่จุดตัดนะฮะ pin ละ สอง ตัว เพราะฉะนั้น R รวมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว เป็นส่วนของ reaction บวกอีก สี่ ตัวนะฮะ เป็นแรงปฏิกิริยาที่ pin นะครับ รวมแล้วไอ้หมอนี้ R ก็จะเท่ากับ เก้า ตัวนะครับ ทีนี้เรามี สาม สมการต่อจำนวนชิ้น n นะครับ เราก็จะได้ว่าไอ้หมอนี้คือ สาม คูณกับ สาม ไอ้หมอนี้ก็คือ เก้า เช่นกัน เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้นะครับ เป็นโครงสร้างซึ่ง stable แน่นะฮะ stable แบบไหนนะฮะ stable แบบ statically นะครับ แล้วก็ determinate นะครับ แล้วก็ beam นะครับพอมันเป็น beam นะครับ เอาละนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะฮะของตรงนี้นะครับ อาจารย์มีอยู่ที่ที่ตัว frame ตัวนี้นะครับ เอานะ frame ตัวสุดท้ายนะครับ มีจุดรองรับ fix fix ไอ้หมอนี้นะครับ จริงๆ ไม่น่าเรียกว่า fix หรอกนะฮะ มันน่าจะเรียกว่า rigid มากกว่านะฮะ เพราะ connection นะฮะเป็นแบบ rigid นะครับ ตรงนี้เป็น pin นะฮะ หรือว่า hinge นะฮะ เป็นคำพูดเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ว่าหากเป็นเช่นนั้นนะครับ ไอ้หมอนี้มี reaction สาม ไอ้หมอนี้มี reaction สาม นะครับ เนื่องด้วย เนื่องด้วยนะครับ ไอ้ตรงจุดต่อตรงนี้เป็น pin เพราะฉะนั้นเราพิจารณาตรงนี้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ และเราก็จะพิจารณาตรงนี้อีก หนึ่ง ชิ้น เบ็ดเสร็จโครงสร้างเราก็เลยมี สอง ชิ้นนะครับ อ่ะ นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น R ของเราเท่ากับ สาม บวก สาม สาม บวก สาม เสร็จแล้วมีที่นี่อีกบวก สอง นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้เท่ากับ แปด นะครับ ขณะที่ สาม เอ็น นะครับ เราจะมี สาม คูณกับ สอง ชิ้นนะครับ สาม คูณกับ สอง เท่ากับ หก นะโครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้าง stable นะครับ แบบไหนมี R มากกว่า สาม เอ็น นะครับ statically นะครับ indeterminate นะครับ แบบไหนฮะ frame นะครับ frame นะครับ และเราจะมี degree of indeterminacy เท่ากับ แปดลบหกนะฮะ เท่ากับสอง degree โอเคนะครับ นักศึกษาครับ การทำตัวอย่างนะครับของที่เราทำตรงนี้นะฮะมี concept หลักๆนะฮะคือการตามหาตัว unknown นะ unknown นั้นไม่ใช่แค่ reaction อย่างเดียว unknown เป็นทั้ง reaction หรือแรงที่เกิดขึ้นภายในนะฮะยกตัวอย่างเช่นเป็นจุดต่อนะครับ จากนั้นนะครับเราเอาเปรียบเทียบกับจำนวนสมการความสมดุลหนึ่ง free body diagram มี สาม สมการ ถ้าเรามี n ชิ้นนะครับเราก็ n ไปคูณ ถ้าเกิด r เท่ากับ สาม เอ็น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะครับ โครงสร้างก็เป็น statically determinate ถ้า r มากกว่า สาม เอ็น โครงสร้างก็เป็น statically indeterminate นะฮะ โครงสร้างพวกนี้ stable นะฮะ ไม่ stable มีอยู่ สองสาม กรณี ซึ่ง degree of indeterminate ก็เอา r ลบกับ n ทีนี้ถ้าเกิดโครงสร้างกลับด้านเป็นโครงสร้างซึ่งมี r น้อยกว่า n r น้อยกว่า สาม เอ็น โทษทีครับ โครงสร้างก็เป็น unstable โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจและทำนะฮะโจทย์ฝึกปฏิบัติกันมากๆนะครับ ให้พวกเราสามารถวิเคราะห์นะ stability และ determinacy ของโครงสร้างได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะตรงนี้อาจารย์ก็ขอจบนะฮะบทที่ สอง ไว้นะตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ